เกาะทุกกระแสเที่ยงตรงทุกประเด็น SMS ข่าวด่วน New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี 15 วัน
รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใครเจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ SMS ข่าวบันเทิง New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี 15 วัน สมัครคลิปฮอตนิวบุฟเฟ่กดดอกจัน 426 482 24411 สมัครคลิปสตาร์พัทบุฟเฟ่กดดอกจัน 426 482 33311 เฉพาะเครือข่าย AIS
อันนี้เช็คข่าวเหมือนที่พี่เต๋าว่าแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อหัวเข่าไม่เสื่อมครับ <laughs> ยังแข็งแรงดีครับ ครับก็คงจะต้องเตรียมตัวให้แข็งแรงมากกว่านี้นะครับเพราะว่าปกติแล้วก็จะออกกำลังกายอยู่ตลอดกับคอนเสิร์ตลิปออยคราวที่แล้วก็ยังซ้อมเต้นกันอยู่ตลอดนะฮะ ครั้งนี้ก็คงต้องให้ ซ้อมให้หนักขึ้นนะครับแล้วก็ต้องมี เพลงเก่าๆเพลงที่เคยเล่นไว้ประมาณ15ปีที่แล้ว ก็คงจะต้องมาแกะท่ากันแล้วก็ต้องมาซ้อมกัน
หลายคนอยากรู้ว่าจะมีเพลงช้าไหมคะเพราะพี่ทัศน์ขาแดงสุดแล้ว
ก็มีทั้งเพลงเร็วแล้วก็เพลงช้าครับ ครับ
บนเวทีโดนเป็นคนเดียวที่โดนอำตลอด
นั่นน่ะสิ มันชอบอำผมอะ
แล้วไม่คิดจะตอบโต้เขาบ้างเหรอคะ
ผมไม่ตอบโต้ครับ
จริงๆพี่ทัศน์เป็นเกาป่ะคะ
<laughs> ไม่เป็นเการักตัวเอง ใช่ <laughs> ป่ะ ก็ยังหัวใจพองโตอยู่นะครับแต่ว่าก็ยังหาดูอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ยังเรื่อยๆอยู่เลยครับยังไม่เป็นตัวเป็นตนเลย
แสดงว่าตอนนี้ไม่มีแฟนใช่ไหมพี่ทัศน์
ป่านนี้แล้วนะ <laughs> แต่
มีก็มีคุย
ก็มีบ้างครับก็มีดูบ้างครับ
เห็นยังพี่เต๋ามีนิดแล้วแป๊บมีอยากจะมี
อิจฉาเขาสิ เขามีลูกกัน2-3 คนแล้วเรายังไม่มีเลยอะฮะ
เคยถามเคล็ดลับพี่เต๋าไหมคะ
<laughs> ถามเหมือนกันว่าเต๋าผลิตยังไงอะไรอย่างเงี้ย
พี่เต๋าสอน
นะฮะบอกยังไงช่วยสอนหน่อย
แล้วคนที่แวบเข้ามานี่มันมีแบบ ใช่
ก็ ยังก็ต้องดูกันไปอะครับดูกันไป
พี่ทัศน์ plan ไว้สักกี่ปีแต่งเนี่ยคะพี่เดี๋ยวมีลูกไม่ทันอะไร
คือยังไม่ได้กำหนดอาจารย์น้องว่าเราจะมีตอนไหนถ้ามีตอนไหนก็มีตอนนั้นครับ
แต่ตอนนี้ก็มีศึกษาอยู่เนาะ
ใช่ครับ ก็ยังไม่ทราบเลยอ่ะ <laughs> ครับผม